Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very cute, very lovely video again from Thailand. Today we are gonna watch one more หล่าโบว์ video, but now in this video she is น้องโบว์. This is 4 years before and she is looking like very young, very little lady. And I learned that this is her first appearance in TV or in camera maybe, in videos maybe. So we are gonna watch one more Super 10 video together and let's start. Woohoo!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาแสนอ้วนมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 28 จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อเล่นชื่อน้องโบ อายุ 14 ปีค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อำเภอเขื่องใน ที่บ้
Rajathan, she's saying Rajathan, right? Okay, this is the province in Thailand. I think I remember this province, this city.
านอยู่กัน 4 คนค่ะ มีพ่อมีแม่แล้วก็หนูกับพี่ชายค่ะ แต่พี่ชายทำงานไม่ค่อยได้กลับบ้าน รายได้หลักก็ช่วยกันหาค่ะ ไม่มีใครแบบเป็นแบบตัวนำของบ้านก็หาช่วยกัน แม่รับจ้างทั่วไปค่ะ มีดำนาแล้วก็รับจ้างเย็บผ้า ส่วนพ่อก็รับจ้างงานซ่อมไฟฟ้าทั่วไปค่ะ ส่วนหนูก็ไปกับงานแห่เป็นดีดพิณค่ะ
Oh yes.
ที่หนูสนใจค่ะเพราะว่า
I'm curious about in which age she started to play pin. It must be very early, right? She started to play pin in her very early ages. It must be something like that.
เห็นพี่ชายเล่นไปแบบทำงานแล้วได้ตังค์ด้วยค่ะ ก็เลยอยากเล่นเป็น เป้าหมายของหนูคือการแบบเล่นไปให้เป็นวิชาติดตัวค่ะ หาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ให้แบบหาให้แม่ให้พ่อใช้ด้วยค่ะ
อ๋อ เวลาว่างๆ นอกจากไปเล่นดนตรีแล้วทำอะไรบ้างลูก
แกะเพลง cover ลงใน YouTube ค่ะ
อันแน่
เฮ้ย
อันแน่
ยอดวิวเป็นไงฮะ
ยอดวิวก็มีแตกแสนบ้างแตกล้านบ้างค่ะ
โอ้ย
เอาสิ
ใช่ย่อย แล้วเล่นเพลงแนวไหนอะฮะไอ้ที่ลงฮะ
เป็นเพลงแบบธรรมดาลูกทุ่งค่ะ
ร้องด้วยป่ะ
ครับ
ไม่ค่ะเล่นใช้พิณ
Oh, okay. She was already famous in those periods 4 years before. I didn't know that she is already famous. Her video watched more than 1 million.
Very impressive, okay.
ร้องเพลงค่ะ
โอ้โหขนาดใช้พิณนี่ยอดวิวยังสูงขนาดนี้เลย
อ๋อ ยังยอดเยอะจังเลยอ่ะ
ค่ะ
นะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยคนดูขนาดนี้มีแฟนคลับไหมฮะ
ก็มีอยู่ใน Facebook ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
มีคนเขามาแชทมาคุยอะไรอย่างนี้กับเราบ้างไหม
ก็มี ศิลปินค่ะอยากให้ไปอยู่ในวงด้วย
เหรอ
เฮ้ย บอกได้ไหมฮะว่าวงอะไรฮะ
พี่อาร์มชุติมาค่ะ
เหรอโอ้โห
เฮ้ยงานตึมเลยนะ
ใช่
และนี่ก็คือข้อความของพี่อาร์มชุติมาที่ส่งมาถึงน้องโบ ซึ่งในข้อความนั้นพี่อาร์มก็ได้ชักชวนให้น้องโบไปร่วมงานด้วยครับ แต่น่าเสียดายที่น้องโบยังติดภารกิจเรื่องเรียน จึงทำให้ทั้งคู่ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน แต่หวังว่าสักวันพวกเราคงจะมีโอกาสได้เห็น ทั้งพี่อาร์มและน้องโบร่วมงานกันนะครับ
Okay. It must be commercial, <laughs> right? Okay, this part was commercial.
แน่ใจได้ไงว่าเป็นพี่อาร์มตัวจริง
ก็ดูจากผู้ติดตามในเฟซค่ะ
อ๋อฉลาดฉลาดฉลาด
<laughs> เช็คก่อนเดี๋ยวมีคนสวมรอย
วันนี้ที่จะมาแสดงฝีมือพิณแน่ๆแหละให้พวกเราดูความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ค่ะ ก็คือพิณพ่อน้อยพิณงามค่ะ
เหรอ
คนที่เล่นพิณนี่ส่วนใหญ่จะขอพิณท่านทั้งนั้นเลย
อ่า
นะครับ มาอยากดูฝีมือแล้ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
Okay.
อ๋อมีวอร์มมีวอร์ม
โหดูความพลิ้วของมือ
Oh.
ผ่าน
เดี๋ยว
Fun!
ยังไม่ได้
อ้าว
<laughs> Already? Come on, this is very easy. But she's already fun for me. She is very talented. She is a young master. She is a young master, yes. She's very young, but she is already a master.
ยังไม่ได้โชว์เหรอ
นี่กับแก้มจุ๊บจิ๊บอยู่
นี่ยังไม่ได้โชว์เหรอ โอ
โอ้โหยังไม่เข้าอาหารหลักแค่นี้แบบ
้ แต่แทบอยากให้ผ่านเลย
ได้ฟังแล้วก็ไม่มีใครไม่ยักไหล่ไม่มีใครไม่แบบไม่ตามอ่ะ
หนักเบา
ยังไงก็เคลิ้มแน่นอน
เอาเต็มสูบมาเลยดีกว่า
พร้อมชุดใหญ่ยัง
พร้อมค่ะ
มา
น้องบ่ฮู้ดอกว่าน้องคบบ่ผู้ใด
Ah, okay, bravo.
น้องบ่สนว่าอ้ายเคยฮักกับไผดอกนา ผูกพันลึกซึ้งน้องเข้าใจ น้องเองก็เคยผ่านมาเพียงแต่ว่า น้องบ่แม่นคนจมปัก
This is a Morlam. She's singing a Morlam song. Her singing style is similar with Nong Ing, right? Nong Ing Pachat Payong or something. <laughs> Okay, this is a Morlam song. I remember that.
ระหว่างเฮาสองที่ฮักกันอยู่ตอนนี้ กับฮักที่เคยมีจากวันนั้น เมื่อเขากลับมาน้องฮู้ดีว่าอ้ายไว้วัน และนี่ก็เป็นวัน ที่อ้ายต้องตัดใจจากใครสักค
Woo!
น สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เว้ามาดีเฝ้าตัดสินใจกันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่กันหักน้องหลายอ้ายก็อยู่คันอ้ายยังคิดฮอดเขา เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หักไผลองเว้ามาดู อ้ายสิอยู่หรืออ้ายสิไป
Woo! Wow, it is looking like electro guitar right now. That's been, what are you doing, Nongbo? It is sounding like electro guitar, right? Let's hear that again.
สิไป
Woo! She made that P in electro <laughs> guitar. This is very impressive. I wasn't expecting that. She's really very talented. Maybe she is using another style while playing this pin. It is really sounding different right now. Woo!
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้โอ้ยเฝ้าตัดสินใจกันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่กันหักน้องหลายอ้ายก็อยู่
Bravo.
คันอ้ายยังคิดฮอดเขา เฮา ก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หากให้ลองเว้ามาดู อายสิอยู่หรืออายสิไป หากให้ลอง
And this lady, this singer lady, must be famous also, because I remember that in the studio they are inviting the famous singers, famous artists, or famous footballer or takraw players. This lady is looking like very young also, like Nong Bo. They are very young, they are very talented, and they are very famous in their young ages. This is very impressive.
ให้ลองเว้ามาทอ สิไปต่อหรือพอส่ำนี้
Bravo! <laughs> Bravo!
โอ้ไพเราะ
น้องโบและพี่อาร์มชุติมาครับขอบคุณมากครับอาร์มครับ เดี๋ยวขอถามพี่อาร์มก่อนพี่อาร์มไปเห็นน้องครั้งแรกในไหนลูกใน YouTube
ในคลิปใน
ในคลิป
เฟซบุ๊กค่ะ
ใน Facebook แล้ว
เป็นคลิปที่มีคนแชร์กันเยอะมาก
เห็นแล้วรู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกชื่นชอบแล้วก็คือน้องเก่ง น้องมีพรสวรรค์
เนี่ยตอนนี้เขาบอกเขายังอยากเรียนหนังสืออยู่
อ๋อค่ะ
อีกหน่อยพอเขาเรียนโตขึ้นเป็นไปได้ไหมจะได้อยู่วงเรา
ได้เหมือนกันวันเสาร์อาทิตย์แล้วกับพี่อาร์มก็ได้นะ
มีโอกาสร่วมงานกันนะมีโอกาสนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้ ค่ะ
สนใจไหมเสาร์อาทิตย์เผื่อมีจังหวะไป
ก็สนุก
เกี่ยวก้อยก่อนไหมเกี่ยวก้อยดองกันก่อนดองกันก่อน
Okay. What is that? Is it a promise? Maybe it's a promise that they're gonna sing together on a stage in the future. Maybe. Maybe her next concert, she's gonna invite Nong Bo.
ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับน้องขอให้พูดเป็นภาษาอีสานครับเชิญครับ
ครูจะพยายาม ได้บ่
คำแรกก็ผิดแล้วกู
ฮักคักๆเด้อค่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะขอเข้าภาษาที่มันง่ายๆได้ป่ะนี่จักรแล้เปียกไปหมดแล้วเนี่ยตื่นเต้น คือมันเป็นเหมือนเกิร์ลกรุ๊ปชาวอีสาน เป็นแก๊งผู้หญิงทรงพลังอ่ะเด็กยุคใหม่ที่รักในดนตรีพื้นบ้านแล้วทำให้ดนตรีนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยของเรา ครูชื่นชมมากทั้งคู่เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่เอาหน่อยเฮ้ย
คอยคิดว่าคอย น่าฮักทั้งคู่เลย น่าฮักแล้วก็ทั้งสองคน มันพูดยากเหลือเกินนะฮะแต่ต้องบอกนะมีความสุขทุกครั้ง
มีความสุข
ที่เห็นเด็กไทยเล่นดนตรีไทยผมบอกเลยนะฮะการที่เล่นพิณสำเนียงเนี้ย
You know that everyone, nearly everyone, is wearing yellow in the studio. Only our Nong Bo not wearing yellow. Look at that, yellow, yellow. All three hosts is yellow in the other table. Everyone is preferred yellow today. <laughs>
เขาน่าจะเคยเล่นกีตาร์มาก่อนเพราะว่ามีการ improvise ที่มีการดึงสายมีการอะไรเนี่ยมันทำให้ผสมผสานเข้ากับสากลได้เลยต้องชื่นชมเลยฮะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอเด็กไทยเล่นดนตรีไทยแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ
อันนี้มาจากเขาไป
Look at them, they are all yellow heroes. <laughs> And the audience are people are wearing yellow also. Maybe this is important. Maybe it is meaningful today to wearing yellow in that day. Maybe.
มื้อนี้น้องมีความฝัน ขอหน่อย
มื้อนี้น้องมีความฝัน
มีความฝัน
มื้อนี้น้องมีความฝัน
ความฝัน
ความฝันที่อยากได้พิณของพ่อน้อยพิณงาม
พิณงามพิณงาม
ทั้งสามท่านว่ายังไง
อันกรรมการทั้งสามท่านว่าจังไดค่ะ
กรรมการทั้งสามท่านว่าจังไหนครับ
อันมื้อนี้ครับก็ว่าสามคนเนาะ
ครับ
คิดว่าทั้งคู่มามวนในรายการ super 10 หมู่เฮาให้
ผ่าน Of course.
พี่ซุป ปรึกษาเรื่องความฝันของหนูไปยังพี่ๆร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิว่าหนูอยากได้พิณจากพ่อน้อยพิณงาม
ค่ะ
ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ
ตรงไหน
พอเถอะ นี่ขี่เพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ยเราอะจูนเครื่องหน่อย
ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า พ่อน้อยพิณงามเนี่ยลูก หนูรู้ใช่ไหมลูกว่าท่านฮอตมาก คือคิวในการทำพิณนี่ ยาวนานมาก ไปดูว่าทำไมคิวถึงยาวนานครับ นี่คือลักษณะของพิณพ่อน้อยพิณงามครับ เนี่ยครับ
โอ้โหอย่างเทพ
Wow, is this a pin? Is this real? Wow, this is so cool. This is so cool. Ooh. Wow.
จิตมาก
มันดุ
เนี่ยครับโอ้โห แบบสวยมากไม่ใช่แค่ด้านหน้าแต่ดูด้านหลัง
ด้านหลังก็ยัง
นี่จึงเป็นเหตุที่ คิวในการรอรับพิณแล้วก็แม้กระทั่งจะออเดอร์บางทีพ่อน้อยยังไม่อยากรับออเดอร์เพราะว่า ทำไม่ไหวทำไม่ทันครับพิณนะลูก มันยากมาก แต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามครับ
นี่
เพียงแต่ว่าขอเวลาทำสักนิดหนึ่งลูก น่าจะไม่เกิน 2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์จากนี้ เราจะมีข่าวดี แล้วก็จะมอบพิณนี้ให้หนู เป็นความฝันจากพี่ๆร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ พิณนี้มีมูลค่า 35,000 บาทครับ
โอ้โห
จากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิครับ
ควรค่าแก่การรอคอย
จริงจริงจริง
รอหน่อยรอหน่อย
ควรค่าแก่การรอคอย
อัจฉริยะพันจิ๋วพิณอีสานของเรานะครับ น้องโบครับ และขอบคุณมากๆครับ น้องอาร์มชุติมาครับ คนหนึ่ง14 คนหนึ่ง19
ใช่
14 นี่ยอดวิวเป็นล้าน แต่อีกคนหนึ่งแต่งเพลงรวมกันยอดวิวเป็นพันล้าน
โอ้โห
โอ้โห
นี่คือเน็ตไอดอลตัวจริง
ใช่
มาด้วยความสามารถแท้
และ 2 สัปดาห์ต่อมาเมื่อถึงวันนัดหมาย ทีมงาน Super 10 ก็เดินทางไปรับน้องโบที่บ้าน และมุ่งหน้าไปหาพ่อน้อยพิณงาม ที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อรับความฝันของน้องโบครับ
สวัสดีครับมาแต่ไสน้อ
Is she gonna have special education from a master? Is it something like that? Maybe he's a teacher here.
โอ้ยมาใส่ลูก
ก็มาจากอุบลก่อน
โอ้ยความตั้งใจอยากมัน
ความตั้งใจกะสิมาเอาพิณนี้พอแล้วเนาะ
เอาพิณจะได้พ่อก็ให้พ่อยากดอกพิณมีอยู่ลูกจะได้พ่อเต็มใจให้
ขอบคุณค่ะ
สวยบ่
งาม
Of course not education because she's already mastered, but he's gifting this pin to Nongbo. Wow, so beautiful.
ตื่นเต้นบ่
Wow.
น้องเป็นคนแบบว่าหัวไวมีพรสวรรค์ในการเล่นดนตรี ความสามารถสูงอนาคตข้างหน้าน้องเขาจะเก่งไปหน้าหลายเติบนะขอให้ลูกนี่ใส่พิณตัวนี้ไปคู่กายของเจ้าครับรักใจดีลูกเด้อเก่งมากลูกเก่งมากดีเก่ง
But I can't remember this pin when I reacted her videos. Maybe she's keeping it as a special gift in her home, in somewhere place, somewhere safe. I don't know, maybe she's not using this because it is very important for her. Okay.
วันนี้หนูดีใจที่ได้ความฝันของตัวเองกลับบ้าน แล้วก็ได้พบเจอดอนพี่อาร์มชุติมา ซึ่งหนูติดตามผลงานพี่เขามานานแล้วค่ะ โตขึ้นหนูก็เลยอยากเป็นนักดนตรีอิสระที่ดีแล้วก็เก่งมีความสามารถเหมือนพี่เขา เราใช้สมองในการเดี่ยวเพลงแล้วก็ใช้สติ เราก็ต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ค่ะ แล้วก็พักผ่อน
Is this inhaler, my friends? That we bought inhalers, by the way. We bought that stick shape because everyone using that stick inhalers. So we had that stick inhalers from <laughs> Thailand. Okay, I've not used it yet, but I'm curious about it.
ให้เพียงพอเยอะๆด้วยค่ะ
Super 10 Season
So this is the end of the video, my friends. This is Nong Bow's show, and what a beautiful show. Nong Bow and that young, talented singer together. It was a beautiful show. Thank you for your suggestions, my friends. I didn't know that she participated in Super 10 program. It's a beautiful surprise. I like that. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.